และค่าเสียหายเราก็มานะครับ โอ้โห ใส่มาซองสวยงามมากเหมือนแบรนด์เนมแบรนด์หนึ่งเลยนะฮะ ว้าว สวยมาก มาลุ้นกันดีกว่าว่าเท่าไหร่นะฮะ one two three ว้าว 84.5 ยูโรนะฮะ ทุกคนครับ แล้วตอนนี้นะโตะนะครับไปอยู่ในคาเฟ่ที่มีอายุมากกว่า 100 ปี ใครจะเชื่อว่าคาเฟ่เนี่ยมีตั้งแต่100 ปีที่แล้วนะครับ ร้านนี้เลยบรรยากาศที่ผม pan ให้ดูเมื่อกี้คือแบบโอ้โหสุดคลาสสิกมากๆแต่ละอย่างเนี่ยคือแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะโบราณวัตถุที่แบบนานรู้สึกได้ถึง story แล้วก็มนต์ขลังความแบบเก่าแก่และดูอย่างนี้มีป้ายมาเลยฮะมีที่มาทุกคน โอ้ Gracias Thank you มาลองชิมกันดีกว่านะทุกคน อันนี้เป็นเมนู signature ของที่นี่นะ แบบเย็นๆกลิ่นคาราเมล แล้วก็เป็นแบบเหมือนลาเต้คาราเมล ผมจะลองนะ ผมจะลองอมลูกอมนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ค่อยชิมนะครับอุ๊ย <laughs> มันเป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลตกรอบๆเหมือน M&M อะอร่อยมาก ไม่ได้อวยนะครับ ไม่เคยกินคาเฟ่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อน รสชาติแบบมี glitter ในปากแล้วก็แบบหอมหวานกลิ่นฟุ้งแบบชอบมาก อันนี้ผมอยากลองมานานแล้ว อันนี้ก็ให้ความกรอบ แล้วก็ความสดชื่นของ black cherry หรือเบอร์รี่ไม่แน่ใจนะ ความ creamy ของครีมเนี่ย ลงตัวมากบรรยากาศในร้านนะก็เป็นเพลงแบบคลาสสิกซึ่งเป็นเพลงที่ผมชอบฟังเป็นประจำอยู่แล้วด้วย perfect แนะนำนะร้านนี้ผมจำชื่อไม่ได้ทุกคนดูโลโก้นะ เดี๋ยวผมให้ดูโลโก้นะ ชื่อร้านนี้นะ อยู่ตรงบันไดสเปนนะครับ มาได้ บ๊ายบายครับ